มาโชว์คลิป
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะของรายการมาโชว์คลิปค่ะคุณผู้ชม แล้วตอนนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราก็พร้อมอยู่แล้วค่ะ ขอต้อนรับนะคะ Cj.X HairSet ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ให้แนะนำตัวก่อนละกันค่ะ
ครับก็ผม Cj.X นะครับHairSet ครับผม
ค่ะ Cj.X HairSet เนี่ยค่ะ คือได้มาจากไหนอะคะ
คำว่า CJ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
X เคย ทำรายการดีเจวิทยุในอยู่ในออนไลน์ในอินเทอร์เน็ตอยู่อะครับ
อืม
X ก็เลยได้ฉายา
ค่ะ
Cj.X ก็เลยเอามาทำเป็นเซตผมด้วยไปเลยครับผม
อืมแล้วเราทำไมถึงได้เลือกที่จะทำคลิปวิดีโอในการเซ็ตผมอะไรแบบเนี้ยค่ะ ลง YouTube
คลิปแรกนะครับที่ลงเลยก็คือตอนแรกเมื่อ2ปีที่แล้วเอ็กลงคลิปแรกเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับผม
อืม ค่ะ
ผมที่เอ็กตัดมันเป็นทรงที่แปลก
อืม
ตอนนั้นคือเป็นทรง mohawk แล้วก็ทำลวดลายตามหัวนะครับ
อ๋อ ที่เขาบอกว่ามีช่วงหนึ่งแบบฮิตๆใช่ไหมแบบว่า
อ่าใช่ครับ
skinhead อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำลายทำอะไรอ๋อค่ะ
อ่าใช่ใช่แล้วก็ทำลวดลายอะครับเอ็กก็เลย เอ็กเห็นว่าผมเอ็กเป็นทรงที่แปลกก็เลยลองอยากเซตลง YouTube บ้างครับผม
อืม
ก็ลองเซตทิ้งไว้ไม่ได้อะไรมากครับผม
ก็คือเหมือนแบบเราไปตัดผมแล้วทีนี้เฮ้ยทรงผมเรามันก็แปลกๆดีเหมือนกันมันอาจจะแบบเซ็ตยากหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็เลย
ใช่ อ่า ครับผม
มีไอเดียลองทำคลิปลง YouTube ละกันแล้วก็เลยกลายมาเป็น
ใช่ครับ
Cj.X HairSet พอทำไปคราวนี้เริ่มติดใจป่ะคะ
ใช่ครับ ก็เริ่มติดใจก็เริ่มมีคนมาติดตามบ้างเริ่มมาขอคำแนะนำเกี่ยวกับเส้นผมบ้างการเซ็ตผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
<laughs> ค่ะ อืม อืมตั้งแต่คลิปแรกเลยเหรอ
ใช่ครับตั้งแต่คลิปแรกเล้ย
โอ ทีนี้ก็เลยเริ่มทำมาเรื่อยๆแล้วทีนี้เวลาเราเซ็ตผมเนี้ยค่ะเราจะมีเทคนิคอะไรเงี้ยก็คือสอนลงไปในคลิปเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะสอนเทคนิคการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือความหนาความยาวของเส้นผมเอ็กชอบเซ็ตผมเอ็กอยากรู้เรื่องการเซ็ตผมมาตั้งแต่ตอนช่วงมต้นแล้วอะครับมต้นเมื่อหลายหลายปีมาแล้วเอ็กก็
อืม เริ่มแบบอยากหล่อเนาะเอออยากหล่อ
ใช่อยากเซ็ต เวลาจะไปผมไปตัดผมก็อยากเซ็ตครับผม
ค่ะ อืมในการเซ็ตผมเนี้ยค่ะเคยแบบเจอแบบมีปัญหาไหมเฮ้ย ทำแล้วมันไม่ได้ไปตามทรงที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ช่วงที่ลองทรงใหม่นะครับเอ็กก็บางวันเนี่ยอยู่บ้านธรรมดาเซ็ตแล้วสระเซ็ตแล้วสระวันหนึ่งหลายรอบอยู่เหมือนกันเพื่อที่จะทำให้มันได้อย่างที่ใจต้องการกว่าจะออกคลิปออกมาได้คลิปหนึ่งเอ็กก็
แล้ว ค่ะ
ต้องทำการลองก่อนสักอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะครับ
อุ้ยน่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่า มันเป๊ะแค่ไหนว่ามันดีแค่ไหนว่ามัน โดนลมจะเป็นอะไรไหมเอ็กต้องลองมาลองเองก่อน
แล้วอย่างนี้เวลาเราเซตบ่อยๆหรือว่าเราเซตแล้วเสร็จแล้วก็มาสระอย่างนี้อะค่ะคือ จะมีปัญหาเกี่ยวกับผมบ้างไหมอ่ะ
ส่วนตัวเอ็กเลยเอ็ก จะระมัดระวังเรื่องการไดก็
อืม
ไอจากความร้อนมันจะ ร้อนแล้วก็ทำให้ผมเราเสียแต่เอ็กจะระมัดระวังเรื่องนี้เป็นอย่างเดียวเลยตัวเอ็กเลยนะครับเอ็กไม่ได้ใช้ครีมบำรุงอะไรที่ต้องเข้าทุกไม่ได้ทำอะไรก็เหมือนผู้ชายทั่วไปอะครับก็
ค่ะ อืม
วันหนึ่งก็สระผมวันละสองรอบ
ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะคลิปแรกที่เราลงไป X คิดว่าเรามีวิวัฒนาการอะไรไหมในการว่าเฮ้ยตั้งแต่วันแรกจนถึงคลิปนี้อะค่ะในการถ่ายทำในการ present ในการทำคลิปอะค่ะ
สำหรับเอ็กจะพูดถึงคลิปแรกก่อนคลิปแรกนี่
อืม
ช่วงนั้นเป็นช่วง2 ปีที่แล้วที่เอ็กเพิ่งเข้ามหาลัยใหม่ๆนะครับก็
มหาลัยค่ะ
ช่วงนั้นเอ็กยังไม่มีกล้องถ่ายกับมือถือ
อ่า
ถ่ายกับมือถือไม่ผ่านการตัดต่ออะไรกันเลยทั้งสิ้น
ค่ะ
ถ่ายเสร็จปุ๊บอัพโหลดลง
อ๋อ
ไม่ได้ปรับแสงไม่ได้ทำอะไรเลยครับจนมาถึงทุกวันนี้เอ็กก็ มีกล้องมีขาตั้งกล้องถ่ายเองตัดต่อเองได้ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นไปตามลำดับครับผม
คลิปแรก คลิปแรกที่ทำคือเป็น
ที่เป็นลาย
ลายๆใช่ไหม
ครับผม
คลิปไหนยอดวิวเยอะที่สุดคะตอนนี้
คลิปที่ยอดวิวเยอะสุดเป็นคลิปที่ชื่อทรงว่า Swan Hair ที่แปลว่าหาง ที่เป็น ม้วนม้วนหัวข้างหน้าอะครับ
อ๋อ
สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อีกทรงหนึ่งก็เอกว่าให้เวลานานแล้วก็ยากมากเลยทีเดียวนะครับผมทรงที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมให้มันงอนขึ้นนะครับผมแล้วข้างหลังก็เป็นตูดเป็ดเหมือนเดิมนะครับผมเอกชอบตูดเป็ดนะ จุดเด่นของ X ก็คือจะ บอกรายละเอียดชัด
อืม
บอกรายละเอียดชัดว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหน ควรคู่กับผมตัวไหนผมเส้นเล็กเส้นบางเส้นหนาผลิตภัณฑ์ด้านเงา
อืม
หลายคนบอกว่าเห็นว่า
อืม
ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อเนี้ยมีหลายสีเฮ้ยมันเขาอาจจะทำแค่สวยงามละมั้งเอ็กก็จะให้ความรู้ด้านไอตัวสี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 เนี่ยครับ
เอออะไร อ๋อเราคิดว่าพอใจไหมคะกับยอดวิวที่ได้ตอนนี้
ก็คิดว่าพอใจนะครับก็หลายๆคนที่
อืม
บางคนเซ็ตผมไม่เป็นก็เขาก็เข้ามาดู X เป็นลำดับแรก X ก็พอใจครับผม
เห็นว่าเคยแบบเซ็ตผมแต่ว่า มีแบบเซ็ตผมแบบไม่มีกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่มัน
อ่าคือทำไมเพราะอะไรเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบอยู่ดีต้องมาเซ็ตผมแบบไม่มีกระจกแล้วมันจะเป็นทรงอะคะ
ก็เหตุการณ์ที่มัน เซ็ตผมแต่ไม่มีกระจกก็คือ
อืม
วันนั้นผมต้องไป present งานหน้าห้องเนี่ยครับแต่
ค่ะ อืม
อาจารย์คนเนี้ยเขาต้องการความเนียบและเป๊ะมาก
อ๋อ
เป็นวิชาการพูดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องเนียบๆหน่อยนึง
อ๋อคืออืม ค่ะ
ครับผมแล้วทีนี้วันนั้น X ไปรีบๆเลย X ไม่ได้เซ็ตผมไป
อ่า
พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งเขาพกแว็กตัวหนึ่งอยู่ X ก็
อืม
ขอยืมเขามาเซ็ตแล้วทีนี้คือถึงอีกประมาณ2คิวต้องถึง X ต้องเข้าไป
อืม
present หน้าห้องแล้ว X ก็
อืม
ทำยังไงดีทำยังไงดี X ก็เอาตัวแว็กเนี่ยครับ
เออ
เซตหน้าห้องเลยเซตรูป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 จับจับจับพอ ไป present เสร็จเอ็กก็ยังไม่เห็นหัว ไม่เห็น
ผมตัวเอง
รูปร่างหัวผมตัวเองนะครับเอ็กก็มาดู
อืม
ขอดูกระจกเพื่อนเอ้า มันก็ได้เหมือนกันนี่อะไรอย่างนี้ก็
อ่า
เอ็กก็เกิดจากการชำนาญเซตมานานจนรู้ลักษณะหัวตัวเองและความยาวผมตัวเองตอนนั้นครับผม
อืม มีเป้าหมายไหมในการทำคลิปแต่ละครั้งคือเพื่อที่จะแนะนำคนดูด้วยหรือเปล่าหรือว่าอยากจะสอนให้รู้จักกับทรงผมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป้าหมายเอ็กก็จะสอน2อย่างครับผมก็คือสอนการใช้ตัวผลิตภัณฑ์
อืม อืม
ครับที่เอกย้ำไปแล้วก็ถอนการว่าทรงแต่ละทรงมันมีความยาวขนาดไหนสำหรับทรงนี้นะครับผมก็เอกเพิ่งไปตัดมานะแล้วก็เป็นถ้าใครที่จะทำตามก็ต้องมีที่ผมที่สั้นนะครับผมผมที่ยาวก็ต้องใช้วิธีการที่ต่างออกไปนะครับผมผมหนานะครับผมหรือผมอยากโศกก็ทำได้นะครับผมก็ขยี้ขึ้นไปเลยครับผมอย่างตัวเอ็กเป็นคนผมเส้นเล็กนะครับเอ็กก็จะเซตในแบบผมเส้นเล็ก
อืม อืม
สำหรับคนผมหนาเอ็กก็จะเอา ผมแบบอื่น
อืม
มาเซตให้ดูกันนะครับ
คิดว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยค่ะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
สำหรับข้อดีของ Social Network นะครับเอ็กก็คิดว่า สมัยนี้นะครับลงอะไรไปมันก็ดังหมดเลย
อืม
ถ้าสมมุติตัวเอ็กไปทำดีมาก
อืม
มีคนแชร์มีคนบอกต่อมันก็ดีมันก็มีคน
อืม อืม
ได้รับความชื่นชมได้รับความเห็นด้วย
ค่ะ
แต่ข้อเสียของมันก็มีก็คือถ้าสมมุติเราทำไม่ดีไปแล้วเราลงเหมือนกัน
ค่ะ อืม
กระแสตอบรับมาก็จะคนละแบบกันเลย
มันก็ไม่ดี <laughs> เราก็จะโดนด่า
มันก็เหมือนดาบสองคมเหมือนกัน ใช่
<laughs> เออก็เหมือนดาบสองคม
ครับผมใช่
ค่ะเดี๋ยวให้คุณเอ็กซ์ฝากนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับ เพื่อนๆหรือว่าคุณผู้ชมที่แบบอยากจะทำคลิปคือตัวเองมีความชอบละที่อยากจะทำนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่กล้าทำคลิปเงี้ยค่ะควรที่จะเริ่มต้นยังไงอยากให้คุณเอ็กซ์ฝากแนะนำนิดนึงค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ที่มีไอเดียอยู่แล้วแต่ยังไม่ออกมาโชว์กันนะครับสำหรับตอนนี้เอ็กก็บอกว่าเอาถ้ามีของดีอ่ะออกมาโชว์กันดีกว่าออกมาให้ได้รับคอมเมนต์ให้ได้รับไลค์กันดีกว่าให้ได้รับการแชร์การบอกต่อกันดีกว่าดีกว่าเก็บไว้คนเดียวทำเป็นคนเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมโอเคค่ะแล้วเร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรออกมาให้เราได้ดูอีกไหมคะ
เอ็กก็จะรีวิวเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็ตอนนี้ก็รอทาง บริษัทเขาตอบรับมาอยู่
อื
ครับผม
โอเคถ้าอย่างนั้นใครที่สนใจในเรื่องของการเซ็ตผมเนี่ยจะต้องเข้าไปติดตามคุณเอกแล้วล่ะค่ะติดตามได้ทางไหนบ้างคะช่องทางการติดตาม
มีช่องทาง2ช่องทางด้วยกันครับผมก็คือช่องทางแรกก็YouTube
ค่ะ
ใน channel ของเอ็กก็คือ
ค่ะ
youtube.com/cjxhairset ครับผม
อ๋อโอเค
แล้วก็
Facebook ก็คือ facebook.com/cjxhairset ครับผม
ก็เข้าไปติดตามได้นะคะเข้าไป subscribe กันได้
ได้ครับผม
แล้วก็เข้าไปดูใน Facebook FanPage อะไรเงี้ยก็ได้ใช่ไหมคะเข้าไปดูได้เลย
ได้ครับผมก็จะมีอัพทรงผมใหม่ๆเรื่อยๆครับผม
นี่ก็จะมีอัปเดตตลอดเวลา แล้วก็จะมีคำแนะนำด้วยบางคนอาจจะโอ๊ยทำไมมันไม่ได้ทรงแบบนี้สักทีอะไรเงี้ย
ใช่
ก็เข้าไปเม้นถามได้ เดี๋ยวคุณเอกก็จะตอบให้
ใช่ครับผม ครับ
นะคะ แต่วันนี้แน่นอนโหมาทั้งทีต้องมีโชว์อะไรพิเศษนิดนึงละเนาะ เห็นเมื่อกี้บอกว่า เราเซ็ตผมแบบไม่ต้องมีกระจกก็ได้เพราะฉะนั้นใครที่รีบๆนะคะ
อ่า
ยิ่งเดี๋ยวนี้โอ้โห ต้องรีบมาทำงานฝ่ารถติดอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามาถึงที่ทำงานเนี่ยก็ต้องเป๊ะบ้าง ไปเรียนผมแล้วก็ต้องดูดีบ้าง
ใช่ ครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณเอ็กซ์จะมาเซตผมโชว์แบบไม่มีกระจก แล้วก็สดๆให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ปิดท้ายเบรกนี้เลยนะคะ
ยินดีครับ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอ็กซ์มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ส่วนช่วงหน้านะคะ คุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ มาแชร์คลิปรออยู่เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราไปดูคุณเอ็กซ์เซตผมกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เอ็กก็จะมาเซตผมแบบไม่มีกระจกกันนะครับก็หลายๆคนอาจจะสงสัยกันว่าทำไมต้องเซตแบบไม่มีกระจกก็เผื่อบางคนที่เร่งรีบ ในการที่จะไปเรียนหรือจะไปทำงานวันนี้เอ็กก็จะมาเซตให้ดูกันนะครับผมจะใช้2ตัวก็คือจะใช้เป็นตัวแว็กใครมีแว็กยี่ห้อไหนก็สามารถเอามาใช้ได้ก็วันนี้ก็จะใช้เป็นแว็กกับตัวสเปรย์ครับผม เอ็กก็มาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับเอ็กก็จะใช้ มือทั้งสองมือที่มีแว็กสังหัวขึ้นนะครับ แล้วก็จะใช้วิธีการขยี้เหมือนในคลิปนะครับ ตอนนี้เอ็กคิดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้ว ครับผมต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับเอ็กก็จะใช้เป็นตัวสเปรย์ครับผมสเปรย์ เอาไว้ล็อกผมให้ มันแข็งนะครับ โอเคครับผมสำหรับการเซ็ตผมแบบไม่มีกระจก สำหรับ คลิปนี้ไว้ใช้สำหรับคนที่เร่งรีบจริงๆ หรือเกิดสถานการณ์ที่ต้องเซ็ตผมแต่ไม่มีกระจกรอบตัวเอ็กก็ขอแนะนำว่าให้ใช้ ให้ ชินกับหัวตัวเองก่อนแล้วก็เคยเซตมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วก็ถึงทำได้นะครับก็เอ็กก็เซตมานานแล้วเอ็กเลยทำได้แบบนี้รู้ลักษณะของผมตัวเองนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
มาโชว์คลิป